โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับช่อง เค ยู เค Studio นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปดู ว่ารถผมแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูครับ ดูกันคร่าวๆนะน้องๆ โอเค เดี๋ยวไปกัน โอเค รถผมก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ ก็จะมี ที่จับโทรศัพท์นะครับของ Motor Wolf ครับ แล้วก็ที่ ใส่แก้วน้ำนะครับ ของ Motor Wolf เหมือนกันนะครับ แล้วก็แท่นจับนะครับ ผมไม่รู้ว่ามัน เป็นของอะไรนะครับ ก็ ซื้อมาติด แล้วก็จะมีกระจกข้างนะครับ <laughs> กระจกรถผมก็จะเยอะนิดนึงนะน้องๆ นี่นะครับ กระจก แล้วจะมีฟิล์มนะครับ ฟิล์มกันรอยนะครับ ของ เป็นลาย ลายอะไรเท่ๆครับ ก็จะประมาณนี้นะน้องๆ สติกเกอร์นะครับ ก็ นี่มันก็เป็น กลุ่มนะครับ เป็นเพจของผมนะครับเอะอะออกนะก็จะมีประมาณนี้ เออแล้วก็จะมี crash bar น้องๆ ที่ผมติด นี่ครับ crash bar พร้อมประกับนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ก่อนผมจะมีปิ๊บนะ ผมติดปิ๊บก็ตอนนี้เอาออกนะครับ เก็บไว้ที่ห้องนะครับ มาใส่กล่อง LINE MAN แทนนะครับ ขับ LINE MAN นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ท่อก็เป็นท่อเดิมนะน้องๆ เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะ เปลี่ยนท่อนะครับ เดี๋ยวก็ดูก่อนนะ รองบก่อนแล้วกัน <laughs> เออก็จะประมาณนี้นะ ให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ผมด้วยนะครับน้องๆ เจอกันคลิปหน้า วัยรุ่นอเมริกา
เคยูเคสตูดิโอ